สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเกือบหกโมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปสนามบินนะคะ เพราะว่าเราจะไปกรุงเทพกันนะคะ เกดจะขึ้นไปทำธุระที่กรุงเทพนิดหน่อยนะคะ เราก็เลยจะต้อง ไปกันทั้งบ้านเลย สามคนนะคะ มีโครายเกตแล้วก็เซริน คุณยาย เราห่างกันสักอาทิตย์นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะทุกคน
ยายจุ๊บจุ๊บยายนะลูก จุ๊บจุ๊บหน่อย อืมทางนี้ทางนี้ทางนี้ อืมหนึ่งอาทิตย์เจอกันครับ
ไปไหน หืม ไปไหน
เที่ยว
กำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ
ที่โหลดหน้าเครื่องใช่ไหมครับ
ค่ะอ่าชิ้นนี้โหลดค่ะ นี่นะคะเราก็ขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กรุงเทพสุวรรณภูมินะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะบ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเราก็ลงจากเครื่องบินแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเรารอรถเข็นก่อนนะคะ เราจะต้องเอารถเข็นคนลายก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเอากระเป๋าที่โหลดอีกทีนะคะ หิวข้าวมากด้วยตอนนี้สิบโมงกว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยนะคะ ก็นี่ เขามีอาหารนะคะเป็นแพ็คให้พวกเรา คือบนเครื่องเขาไม่ได้ให้ทานนะคะ เขาจะให้ลงมาข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเจอคุณป้าเดี๋ยวป้าเกตมารับนะคะ เดี๋ยวเขาจะมารับไปที่บ้านเขาก่อนเดี๋ยวตอนเย็นเขาค่อยไปส่งเราที่โรงแรมนะคะ สรุปนะคะ ก็ต้องหอบกันไปก่อนเพราะว่ารถเข็นมาช้านะคะ พี่เขาก็เลยบอกว่าให้ไปรอรับที่สายพานเลยทีเดียวนะคะ ไม่ไหวนะคะหนักไกลมาก ส่งไม้ต่อให้สลิมแล้วนะคะ <laughs> แล้วแบบว่าสนามบินสุวรรณภูมิมันก็ใหญ่อะ สวัสดีค่ะ มารอนานไหมพี่
ไอ้น่ะอ้าวตื่นมาดีเลยตื่นมาดี
อ้า ว แล้วก็มาถึงบ้านป้าแล้วนะคะ ป้าไปรับมาจากสนามบินนะคะ ใครก็อาบน้ำเรียบร้อย สดชื่น
แต่พี่หยีทำชีสพายมะยงชิดให้กิน
มาเร็ว ได้อาบน้ำแล้วสดชื่นละ
เออสดชื่น
เดี๋ยวเราจะทำชีสเค้กมายงชีสนะคะ อันนี้เม็ดเม็ดในวานิลาใช่ไหมพี่อยู่
เวค่ะป้าอยู่ใช้ vanilla bean paste อ่ะคือใช้
อื ม
ฝักวานิลาแท้ แช่เย็นไว้ก่อนนะคะ
ค่อยเอาไปกลับไปกินที่โรงแรม <laughs> เหรอขอบคุณค่ะ
ใช่เตรียมไว้ให้เยอะแยะเลย หยุ่มแรงแฮะ
ก็ชิมสิ
เป็นไง
อร่อย <laughs> กินมายงชิดครั้งแรกอร่อยเลย กำลังมีของเล่นนะคะ มีเบาะโฟม ปีนเลย
เหนื่อยเหนื่อยไม่เป็นไร
ปีน
ลองอันนี้ไหมอันนี้นิ่มๆหรือเปล่าไม่นิ่ม
<laughs> หัวเราะอะไรอย่างนั้นนะ
ทำไมเบรกอย่างเงี้ย นี่คืออะไร นี่คืออะไรอ่ะฮะนี่คืออะไร
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกันนะคะ พลายอาบน้ำนอนไปตื่นนึงแล้ว จริงๆจะไปตั้งนานแล้ว แต่ว่าเรารอโคลายตื่นนะคะ แล้วก็เลยเดี๋ยวจะออกไปร้านอาหาร พอดีคุณลุงนะคะ เขาไปรอเราที่ร้านแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตามไปนะคะ ใช่ Do you like here? So good. สวยมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านอาหารสวนทิพย์ที่นนทบุรี บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นสุดๆชม แต่เราจะเดินไปชมวิวริมแม่น้ำกัน บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน สดชื่น สดชื่น
เอาเอาเอา อันนี้อันนี้
นะ
เออ
อ้าวลุงเตอร์ให้สิ
เตรียมเตรียมไว้ให้
เออแล้วก็ให้อังเปาขอบคุณค่ะ
อ่า จับยังไงจับได้ไหม
เออจับ
อ่าทางนี้ก็อย่า
อาจับเธอ
ก็ได้ได้อั่งเปา
จับนี่จับนี่จับ
พี่ยื่นให้หลานเลยสิ
อ่ะ
เอ้ยจับได
อ่า
ขอบคุณครับด้วยสิขอบคุณค่ะ
้
กลับมาบ้านคุณป้าทำเสบียงไว้ให้ มีชีสเค้กแล้วก็มะพร้าว
นี่ทำอย่างกับไม่ได้อยู่กรุงเทพเนาะ
<laughs> เอาไปไว้กินที่โรงแรม
เออเออแต่มันก็มีเหล้าหน่อยๆอ่ะกินได้ไหมเนี่ย
อะไรคะ
rum fruit cake อ่ะ
อ๋อ
ที่เป็นเค้กผลไม้หมัก
แต่ถ้าเป็นเหล้ามัน
แต่มันไม่แต่มันเหล้ามันละลายไปแล้วนะ
หรอ ถ้าเอาไปอบใช่ไหม ถ้าไปอบมันก็ไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่ไม่ ไม่มันอบมาแล้ว
ไม่ได้อบ อ๋อ
มันกินได้เลยหั่นกินได้เลย
อ๋อเหรอ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ ขนมเปี๊ยะแล้วก็ อันนี้เขาเรียกชีสทาร์ตใช่ไหมคะปิว
ใช่ค่ะไส้สับปะรดแล้วก็ถ้าอันนี้จะเป็นไส้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่กับสับปะรด
กวนเองนะจ๊ะ
ค่ะ
นะคะ
ป้าป้าอยู่ทำเองทุกอย่างนะคะ ทำขนมขายด้วยนะคะแต่เกดจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ เผื่อมีคนอยากกินฝีมือป้าอิ๋วอะไรอย่างเงี้ย ถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนวู้ <laughs> เราก็จะอยู่ที่นี่นะคะ ที่กรุงเทพเนี่ยก็ประมาณเจ็ดคืนนะคะ เราเช่าที่นี่ไว้เจ็ดคืนนะเราจะพาทัวร์ห้องนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวมีไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ มีเครื่องครัวต่างๆนะคะ แล้วก็มี ตู้เย็นใหญ่นะคะ ตะเดอ และก็ เครื่องซักผ้า ค่ะแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ นี่อะไรเนี่ย <laughs> จ้าเอ๋ มีกระจกตรงนี้ด้วย love ตรงนี้มาก แล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ มีเตียงเด็กของโครายด้วยนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ โซนเปียกอยู่นี่ อันนี้ก็โซนแห้งนะคะ ตอนนี้นะคะโครายก็มาเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะ จากชุมพรนะคะ มาเป็นหนุ่มกรุงเทพ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ <laughs> กลับมาห้องแล้วคงจะพักผ่อนนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยกันพอสมควรเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ไปดูว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนทำอะไรกันเนาะ เที่ยวกรุงเทพกันค่ะ สวัสดีตอนเช้าจากกรุงเทพมหานครนะคะทุกคน วิวข้างหลังห้องเป็นตึกนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราเนี่ย จะลงไปกินอาหารเช้า คือปกติเวลาที่เกดกับสลิมเราไปพักโรงแรมเราจะไม่ไม่เคยซื้ออาหารเช้า ไม่เคยจองแบบว่าห้องบวกกับอาหารเช้าเลย เพราะว่าเราตื่นไม่ทันเราเป็นคนตื่นสายนะคะ อาหารเช้าเขาก็จะหมดสิบโมงอะไรเงี้ยเราก็จะตื่นแบบ สายเราขี้เกียจแบบว่าแหกขี้ตาตื่นเพื่อไปกินอาหารเช้าอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ไม่ตื่น แล้วทีนี้พอไปภูเก็ตโคไลตื่นเจ็ดโมงทุกวันนะคะ แล้วคือตั้งแต่มาอยู่ไทยเนี่ยนางก็ตื่นเป็นเวลานางก็จะตื่นเจ็ดโมงทุกวันอยู่บ้านแม่เกดก็ตื่นเจ็ดโมงทุกวัน ครั้งนี้เราก็เลยรวมอาหารเช้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปกินอาหารเช้า เพราะว่าเรารู้แล้วว่าลูกเราเนี่ยตื่นเช้านะคะ ถึงเราไม่อยากตื่นเราก็ต้องตื่นนะคะ เพราะเขาตื่น <laughs> นู่นอยู่นู่นนะคะ <laughs> ไปขอลาไปชุดนี้เลยนะลูกใส่ชุดนอนไปกินเลยนะครับ โอเคไหมครับ ฮะชุดนอนขาดด้วยเนี่ย <laughs> รองเท้าแป๊บเดียวจะเล็กแล้วนะคะ <laughs> เดือนเดียวเองอ่ะ เราซื้อตอนเรา เราเพิ่งซื้อตอนที่เรามาไทยนี่เองนะคะ เกือบเดือนแล้ว ตอนซื้อมันก็พอดีนะ มันก็ใหญ่ไปนิดหน่อยด้วยซ้ำ แต่ว่าตอนเนี้ยผ่านไปเกือบเดือนนะคะ รองเท้าเขาเล็กอีกแล้ว ลืมแมส เราต้องกลับไปเอาแมสแล้วค่ะ นี่นะคะเราก็รออาหารนะคะ เกดก็สั่งข้าวต้มกุ้งสลิมก็กินผัดกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะนางบอกว่านางอยากกินข้าวอิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาหารเช้าเขาไม่ได้เป็นแบบว่าไลฟ์บุฟเฟ่ต์มันเป็นสั่งเป็นเซตนะคะ มันแบบเซตอาหารเช้ามันก็จะมีไข่ขนมปังเบคอนนะนางบอกว่าฉันไม่อิ่มฉันต้องกินข้าว <laughs> ก็เลยเออสั่งข้าวนะคะบรรยากาศดีมากมานั่งได้โต๊ะริมสระ <laughs> กาแฟของเกดนะคะ เกดต้องการกาแฟเพราะว่าตื่นเช้ามาก โครายตื่นเช้า น้ำเปล่าน้ำส้มของโครายนะคะ แต่ว่าโครายจริงๆก็ยังดื่มไม่ได้ ให้แตะแตะลิ้นได้ แต่ว่าให้ตื่มเป็นแก้วเลยก็ยังไม่ควรนะคะ เพราะว่ายังเล็กอยู่ หิวแล้วเหรอ โครายก็กินข้าวนะคะ กับไข่กวน อืมไม่มีโต๊ะกินข้าวนะ แกก็สั่งไข่กวนโรงแรมนะคะ ให้เขาไม่ปรุงอะไรเลย เอาแค่ไข่อย่างเดียวนะคะ ให้เขากินเองไม่ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกนะ มันก็จะเลอะเทอะมากนะคะ แล้วก็เกรงใจสถานที่เกดก็ต้องป้อนเนาะ เกดก็แบบว่าไม่ได้เคร่งครัดว่าลูกต้องกินเอง ต้องกินเอง ต้องกินเองอะไรนะคะ อะไรที่ลดหย่อนก็หย่อนนะคะ ก็ไม่ตึงเกินไปตัวเองก็จะเครียดด้วย ป้อนบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ วิถีแม่และเมียนะคะ พอลูกเขากินอิ่มแล้วเกดเพิ่งจะได้กินนะคะ ข้าวต้มเย็นแล้วนะคะ เออ หัวโขกเหรอลูก <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่ห้องนะคะ แล้วก็มาอาบนงอาบน้ำเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกไปข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ เพราะว่าโรงแรมเราอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ ก็จะไปหาซื้อของแหละซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่ชุมพรมันไม่มีอะไรขายเลย แล้วเกดก็มาไทยมีเสื้อผ้ามันน้อยมากนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยใส่แต่ชุดเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันสักเล็กน้อยแล้วก็ไปหาอะไรอร่อยๆกินกันนะคะ คือที่เซ็นทรัลพระรามเก้าก็ของกินเยอะเหมือนกันเนาะ ไปไปจ้า ตะดา วันนี้แดดไม่ร้อนเท่าไหร่หรือว่าแดดยังไม่ออกก็ไม่รู้ เพราะว่ามันเที่ยงแล้วค่ะ สิบเอ็ดโมงกว่า <laughs> เราจะไปห้างนะคะ เราก็เอารถเข็นไปเข็นได้ แต่ถ้าเกิดว่าไปเดินตลาดอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมาะอะ เพราะว่า ประเทศไทยมันไม่เหมาะกับการเข็นรถเข็นเด็กนะคะ ไปเข็นที่ภูเก็ตรถเข็นแทบพัง เดี๋ยวยกล้อ เดี๋ยวตกหลุม เดี๋ยวเป็นแบบคลื่นเป็นลูกระนาดโคลายแบบนึกว่าอยู่บนดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ย มาเดินซื้อเสื้อผ้าซึ่งเดินไปหลายร้านมากเกดยังไม่ได้สักตัวเลยไม่มีที่ถูกใจ แต่สลิมเขาได้หมวกให้ลูกชายนะคะ นี่อะไร <laughs> ได้หมวกหล่อมากเลยสลิมบอกว่าต้องซื้อนะเนี่ยใบนี้เนี่ย ใส่งี้ก็ ว้าว <laughs> เหมือนเด็กขวบเลยนะคะโครายแล้วก็ได้หมวกให้โครายแหละหนึ่งนะคะ แล้วก็เกดก็ยังไม่ได้เสื้อผ้าอะไรเลย อยากไปดูตลาดนัดมากเลยมันน่าจะสวยกว่าแถวนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย Yeter baba de. Yeter. <laughs>
Boklu boklu bu boklu annesi.
โดนฟัด ไม่เด็กโดนฟัดเหรอ เฮ้ย เราก็กลับมาที่โรงแรมแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ไปเดินฟอร์จูนเดินเซ็นทรัลพระรามเก้าเดินแบบขาลากเลย เดินเหนื่อยมากเกดไม่ได้ถ่ายวิดีโอข้างนอกเยอะเพราะว่ามันเสียงดังแล้วคือถ่ายไปมันก็ไม่ได้ยินเสียงเกดพูดนะคะ แล้วเราไม่มีไมค์ด้วยเกดใช้มือถือในการถ่ายนะคะ ข้างนอก เพราะว่าเราไม่ได้แบบแบกกล้องไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเอากล้องไปมันก็จะพลุงพลังนะคะไหนจะลูกไหนจะของลูกรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้มือถือในการถ่ายนะคะเราก็จะอยู่เที่ยวกรุงเทพนะคะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็มาเที่ยวด้วยมาทำธุระด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ คือถ้าเกิดว่าใครมีร้านอะไรเด็ดๆก็แนะนำคอมเมนต์เกดเข้ามาได้เลย ตอนนี้มาแบบมาตะเวนกินอย่างเดียวเลย ปักหมุดร้านอาหารไว้เยอะมากนะคะ อยากกินแบบคิดถึงอาหารอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้เกดคงต้องขอตัวปิดคลิปก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตาม follow fanpage Instagram Kate Ozmen นะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>
Bye bye. Bye bye.